ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าความจริงปรากฏออกมาอีกแล้วที่เขมรนั้นแพ้ราบคาบหลังจากที่ทัพไทยเราได้มีการเชิญทูตทั่วโลกมากลายเป็นว่าความจริงก็คือความจริงครับเรียกได้ว่าฝั่งไทยเรานั้นชนะใจทูตทั้ง 23 ชาติกันเลยทีเดียวเพราะพอมาเห็นสถานการณ์จริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีหลักฐานทุกอย่างมีภาพฟ้องมีไทม์ไลน์คือทัพบกเองก็แฉแบบละเอียดยิบจริงๆรวมไปถึงอัปเดตล่าสุดกับการส่งคืนทหารของเขมรที่มีอาการป่วยมีอาการบาดเจ็บ2คนซึ่งฮุนเซนถึงกับออกมาช็อกเลยครับที่พวกเขานั้นสาบานว่าจะไม่ขอรบกับไทยอีกต่อจากนี้เหมือนจะสำนึกความดีของไทยเราที่ไม่ทำร้ายและก็ยังรักษารวมถึงดูแลเป็นอย่างดีโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับที่ล่าสุดนั้นสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราเรียกว่ามันยังไม่จบนะครับก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ตามแนวชายแดนแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างภูมะเขืออย่างช่องบกช่องอานม้าช่องจอมหรือแม้กระทั่งปราสาทตาควายดูเหมือนว่าฝั่งของเขมรเองก็เติมกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีหย่อนไม่ได้มีผ่อนปรนทั้งที่มันเป็นการละเมิดข้อตกลงแต่ว่าไทยเราเองยังไม่มีความคืบหน้าออกมานะครับถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะที่ฝั่งของการเคลื่อนทัพไทยเราเนี่ยไม่ได้มีข่าวเลยว่าเราเคลื่อนไปตรงไหนบ้างคือผมหาก็หาไม่เจอนะครับเป็นการร่วมมือกันดีมากทั้งฝั่งของกองทัพและก็ฝั่งของสื่อมวลชนที่ไม่ได้มีการเปิดเผยความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยเราแต่สิ่งที่ดีไปกว่านั้นครับคือในวันนี้ทุกท่านเองก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าไทยเราได้มีการเชิญทูตทั้ง 23 ประเทศได้เข้ามาร่วมสังเกตการณ์และก็มาดูภาพจริงมาดูสถานการณ์จริงว่าเขมรนั้นอัปรีมากแค่ไหนนะครับมีการยิงพลเรือนยิงในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับแนวการรบเลยก็เรียกว่ากองทัพบกของเราครับเก็บทุกเม็ดไล่ไทม์ไลน์ฟ้องคณะทูตเลยว่ากัมพูชานั้นจุดไฟชายแดนโจมตีพลเรือนของไทยเราก่อนซึ่งก็มีการชี้แจงเหล่าทูตจากต่างประเทศนะครับลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นกัมพูชานั้นยั่วยุรวมไปถึงสร้างสถานการณ์ตั้งแต่ก่อนจับปะทะกันถ้าเกิดไล่มาจริงๆก็เริ่มตั้งแต่ร้องเพลงปลุกใจที่ปราสาทตาเมือนธมเรื่อยมาเลยนะครับและก็ขนประชาชนของพวกเขาเนี่ยขึ้นมาเหมือนมาก่อกวนไทยเรารวมไปถึงยังเผาศาลาตรีมุขในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ไทยลาวกัมพูชาและยังมีการล้ำดินแดนที่ช่องบกก่อนที่จะมีการปะทะแบบขนาดเล็กในวันที่ 28 พฤษภาคมทหารกัมพูชานั้นเปิดฉากยิงไทยเราก่อนครับไทยเราก็ต้องยิงตอบโต้ในสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่งไทม์ไลน์นี้เนี่ยก็เริ่มที่จะตึงเครียดกันแล้วแต่ก็ยังก่อกวนไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในการสู้รบในวันที่ 24-28 กรกฎาคมและก็ยังคงวางสนามทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทหารของเขมรเองครับยังยิงจากเขตพลเรือนให้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์และก็ยิงอาวุธหนักใส่เป้าหมายพลเรือนของไทยเราอย่างจงใจ ทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อและหมู่บ้านส่งผลให้ประชาชนไทยเราครับเสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งก็ยังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการใช้อาวุธยิงฝ่ายไทยตลอดต่อเนื่องอีก2วันใน6จุดและยังรวมถึงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการเพิ่มกำลังตามแนวชายแดนและก็ใช้อากาศยานโดรนไร้คนขับล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเพื่อสอดแนมและยังมีการปล่อยข่าวปลอมครับสร้างความเกลียดชังและก็ยั่วยุฝ่ายไทยอีกหนึ่งสิ่งที่ทัพบกของเราไล่เรียงไทม์ไลน์ให้กับคณะทูตทั้ง23ชาติฟังเนี่ยก็คือกล่าวหาไทยเราครับว่าใช้อาวุธเคมีโดยภาพเก่าสมัยดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียมาเผยแพร่ว่าไทยนั้นใช้ระเบิด MK84 ที่เป็นระเบิดเก่ายุคสงครามเวียดนามแต่เอามาใส่ร้ายไทยเราว่าใช้ cluster bomb และเราเองก็บอกว่าการใช้เครื่องบินรบโจมตีเนี่ยเราโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้นที่ฝั่งของเขมรเองใช้บัญชาการและเราก็ทำลายอาวุธของพวกเขาเพื่อที่จะหยุดการยิงใส่ประเทศไทยในสัดส่วนที่เหมาะสมก็เรียกว่าหลักฐานเด็ดของเรามันมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการละเมิดข้อตกลงตั้งปืนกลตั้ง RPG ในปราสาทตาควายซึ่งก็มีภาพแบบหลักฐานเด็ดที่ฝ่ายไทยนั้นต้องนำขึ้นโต๊ะเจรจาของ GBC ในวันที่ 4 สิงหาคมนี้คือเข้าใจแหละว่าเขมรนั้นไปยึดพื้นที่ปราสาทตาควายเอาไว้ได้นะครับพร้อมกับมีการตั้งปืนกลหนักและก็จรวด RPG การนำข้อตกลงถอยห่าง 500 เมตรเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนก็ไม่แปลกใจและก็ยินดีมากๆที่กองทัพบกของเรานั้นเร่งนำเรื่องนี้เสนอทางการทูตทั้ง 23 ชาตินะครับและก็อาจจะนำเข้าสู่การเจรจา GBC นะเพื่อใช้เป็นหลักฐานตอบโต้ในเวทีระหว่างประเทศคือทั้งการปล่อยข่าวปลอมเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆนะครับคือปล่อยมั่วไปหมดอย่างล่าสุดเนี่ยปล่อยบอกว่าสวีเดนระงับการขายกริปเพนให้กับไทยเราซึ่งข่าวนี้แทบจะไม่มีมูลเลยนะครับมันเริ่มต้นมาจากมาเลเซียที่เสนอข่าวนี้ไปมาเลเซียก็เดินเอียงแบบโอ้โหจะล้มอยู่แล้วนะครับจนกลาโหมของไทยเราเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าเป็นข่าวปลอมของเขมรนะที่บอกว่ารัฐบาลสวีเดนนั้นจะไม่ขายกริปเพนฝูงใหม่ให้กับทัพอากาศของไทยเราหลังจากสื่อของเขมรกับสื่อมาเลเซียเนี่ยปล่อยข่าวเอามาโจมตีในการสู้รบแต่เราก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยสวีเดนไม่มีปัญหาและก็ยืนยันว่าจะอนุมัติซื้อกริปเพนฝูงที่2อย่างแน่นอนนี่ก็จะเป็นการตบหน้าเขมรได้อีกรอบหนึ่งที่ปล่อยข่าวปลอมมาแบบไม่หวาดไม่ไหวจริงๆแล้วถ้าเป็นเขมรเนี่ยผมยังไม่คิดอะไรมากนะครับแต่มีสื่อของมาเลเซียด้วยเนี่ยอันนี้มันก็ทำแม่งแล้วว่าตกลงคุณเป็นกลางจริงไหมครับทำไมเดินเอียงได้ขนาดนี้มาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นการส่งตัวทหารของกัมพูชา2นายด้วยกันที่มีอาการสติฟั่นเฟือนนะ1คนและก็อีกคนนึงบาดเจ็บหนักมากนะครับมีบาดแผลและก็เป็นรูใหญ่ที่สะโพกโดยล่าสุดเราก็ส่งคืนไปเป็นที่เรียบร้อยและก็มีภาพออกมาเยอะแยะมากมาย จนทำให้2ทหารของเขมรครับให้คำสัตย์สาบานกับฝั่งของไทยเราว่าจะไม่เข้าทำการรบกับฝ่ายไทยอีกไม่ว่าจากกรณีใดๆซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนพูดเองแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชะตากรรมหลังจากนี้ที่กลับไปถึงเนี่ยฮุนเซนจะทำอะไรหรือเปล่าจะมีบทลงโทษอะไรหรือเปล่าเพราะการที่ถูกจับแบบนี้การที่ยอมแบบนี้ก็เหมือนกับเป็นการหนีทัพซึ่งก็ไม่แปลกเลยครับที่ทหารกัมพูชาหลายคนเนี่ยมีอาการเครียดและก็หมดเรี่ยวแรงแบบเห็นได้ชัดโดยไม่พูดอะไรมากนะแต่ว่าแววตาเนี่ยบอกทุกอย่างว่าไม่อยากรบกับไทยอีกต่อไปแล้วซึ่งก็ยังมีเรื่องเล่าผ่านๆด้วยนะครับถึงรูปแบบการรบที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือทหารระดับล่างเนี่ยทั้งทหารบ้านและก็ทหารหลักแทบจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนการรบหรือว่าความเสี่ยงที่ต้องเผชิญบางครั้งก็ถูกส่งไปในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายไทยเราที่เหนือกว่าชัดเจนเนี่ยโดยที่ไม่มีข้อมูลเลยนะว่าจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ไม่มีการสนับสนุนที่สัญญาเอาไว้ครับมีเพียงคำสั่งให้เดินหน้าบุกแล้วชะตากรรมก็เป็นอย่างที่เห็นเลยเสียชีวิตกันนับไม่ถ้วนกับทหารของเขมรไม่แปลกใจที่เขาต้องยอมไทยเราอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราชนะแบบราบคาบก็คือการที่เรากำหนดวันปล่อยตัวกำหนดวันส่งคืนทหารของเขมร2รายในวันนี้เนี่ยมันตรงกันกับวันที่เราเชิญทูตมาครับก็เหมือนเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเรานั้นมีมนุษยธรรมพอและก็ไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีเขมรเลยแต่ฝั่งเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเราก็ต้องสวนกลับซึ่งเรื่องนี้ในเวทีโลกเนี่ยผมว่าเราชนะเต็มๆเลยนะเขมรจะงัดไม้อะไรมาสู้ก็ไม่ได้แล้วแค่นั้นยังไม่พอครับเรายังกักยังไม่ส่งอีก18คนให้กับเขมรน่าจะรอการเจรจา GBC เสร็จก่อนในวันที่ 4-7 สิงหาคมนี้ซึ่งล่าสุดนั้นทางเขมรก็ตอบรับการเปลี่ยนสถานที่ประชุมของเราแล้วนะครับจากที่แรกเนี่ยจะไปประชุมที่พนมเปญแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นการประชุมที่ประเทศมาเลเซียแทนเป็นเจ้าภาพอีกแล้วแต่เป็นเจ้าภาพที่เดินเอียงนิดนึงซึ่งกัมพูชาก็มีการตอบรับแต่ยังมีเงื่อนไขอีกนะครับคือเงื่อนไขของเขมรเนี่ยก็คือว่าได้มีการขอให้มาเลเซียครับเชิญสหรัฐอเมริกาและก็จีนเข้าร่วมประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์เนื่องจาก3ประเทศนี้มีบทบาทสำคัญในการประสานงานการหยุดยิงแต่ว่าไทยเราไม่ได้มองแบบนั้นนะครับเราก็เหมือนไม่ต้องการให้มือที่3เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องที่2ประเทศนั้นต้องคุยกันถ้าเกิดว่าหารือกันไม่ได้เนี่ยค่อยเชิญมือที่3เข้ามาร่วมสังเกตการณ์แต่นี่เขมรเลือกที่จะเอาทั้งจีนเอาทั้งสหรัฐมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยซึ่งมันไม่ใช่เกี่ยวกับการเจรจาหยุดนี่เป็นการประชุมร่วมกันของทั้งสองชาติแต่แล้วเขมรก็ยังไม่วายนะครับจะเอาชาติมหาอำนาจมากดดันไทยเราให้ได้งานนี้ก็ต้องตามกันต่อเลยครับกับการประชุม GBC ถ้าเกิดยังประชุมกันไม่รู้เรื่องมันก็มีโอกาสสูงเลยที่จะมีการปะทะกันอีกเพราะอย่างที่ผมบอกแหละปี 54 นั้นเราก็เคยมีการเจรจาหยุดยิงแบบนี้และก็มีการประชุมเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายมันไม่ลงตัว ก็ต้องมาดวลกันอีกรอบนึงก็รู้แหละว่าทางฝั่งเขมรนั้นเขาระแวงเหมือนกันถ้าเกิดมันไม่จบเนี่ยมันต้องมีการเผชิญหน้ากันอีกแน่ๆนะครับไม่อย่างนั้นเขมรเขาไม่เติมกำลังเข้าไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนแต่ว่าฝั่งไทยเราก็ไม่ได้กลัวนะครับยังเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงยังยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้หลายต่อหลายจุดเหมือนเดิม11จุดถ้าเกิดไม่นับรวมปราสาทตาควายเนี่ยก็ 10.5 แต่พื้นที่โดยรอบเป็นของเรางานนี้ก็รอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันได้นะครับแต่ที่แน่ๆทางการทูตของเราในเวทีโลกตอนนี้ผมคิดว่าประสบความสำเร็จและมีนัยสำคัญมากเพราะการเข้ามาดูของต่างชาติเนี่ยเขาดูเหมือนมีปฏิกิริยาเยอะมากนะครับว่าโอ้โหเขมรทำถึงขนาดนี้เลยเหรอแตกต่างจากเขมรครับที่พาทูตไปดูตรงช่องอานม้าที่มีการสู้รบกันอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยทูตที่เขมรพาไปก็เหมือนไม่ได้มีความจริงใจเท่าไหร่ไม่เหมือนกับไทยเรานะครับที่มีสงสัยมีซักถามอยู่ตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้มันเป็นยังไงถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเวทีโลกบ้างอาจจะเป็นฝั่งไทยเราที่กลับมามีแต้มต่อจากฝั่งของเขมรก็ได้รอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย